สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวชม ไหว้พระพระธาตุพระธาตุคู่บุญที่วัดพระธาตุคู่บุญนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ บริเวณ ส่วนนี้เป็นบริเวณหน้าวัดนะคะ ซึ่งจะเข้าได้สองทางนะคะ นี่ค่ะ มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ดูบริเวณวัดนะคะ สวยงามสะอาดสะอ้าน มีต้นไม้สวยๆเยอะเลยค่ะหลวงพี่เนนบอกน้องไม่กัด ไปค่ะ ชมพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพระอุโบสถก่อนนะคะ แล้วก็พระธาตุชมพระอุโบสถกันก่อนนะคะทุกคน ศาลาของราชสุดีค่ะนี่คือภายในบริเวณวัดนะคะ เราเห็นต้นไม้สวยแล้วทุกคน นี่คือพระอุโบสถค่ะวัดพระธาตุคู่บุญนะคะทุกคนนะคะเห็นไหมคะมีต้นไม้สวยด้วย ค่ะต้นไม้สวยเพื่อนๆรู้จักกันไหมคะเรียกต้นอะไรคะ เนี่ย สวยสวยสวย สวยค่ะ อันนู้นเป็นกระเทียมเถาไหม อันนี้ศาลาบำเพ็ญบุญนะคะ วัดพระธาตุคู่บุญพระอุโบสถวัดพระธาตุคู่บุญนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมพระธาตุกันนะคะ นี่คือด้านหน้าของพระอุโบสถนะคะ นี่บูรณะขึ้นมาใหม่เมื่อปีสองห้าสี่เก้านะคะ มีเจ้าที่เฝ้าอีกแล้ว นี่คือพระธาตุ ของวัดพระธาตุคู่บุญนะคะทุกคน กราบขอพร กันได้เลยนะคะเพื่อนๆ พื้นที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจัดได้สวยงามมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยด้วย กินได้ด้วย สวยด้วยกินได้ด้วยค่ะ ไอเดียสุดยอด ปูชนียสถานต่างๆของในวัดนะคะ ซุ้มประตูเข้าวัดนะคะ ซึ่งเข้าได้สองทางนะคะ เมื่อกี้เราเข้าประตูเล็ก อันนี้คือประตูใหญ่ ประตูใหญ่หน้าวัดนะคะ ตรงกับพระอุโบสถเลยค่ะ พระธาตุ นี่นะคะ นี่คือประตูใหญ่นะคะ ชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย